สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้มาเจอกับเราสองคน ดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
เจอกับเราแบบนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆนำมาฝากผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ช่วงสาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนนะคะ เริ่มกันที่ประเทศแอฟริกาใต้ค่ะ ทางด้านของคุณหมีวัฒมนวัฒนวโรดมค่ะ รายงานมานะคะว่าทางด้านของดร.จักรินทร์โกมลศิริ ทูตพาณิชย์ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพริทอเรีย ได้จัดแถลงข่าวการจัดงาน Thai Trade Show ที่ราชาวดีไทยสปา กรุงโจฮันเนสเบิร์กค่ะ โดยกรมส่งเสริมการส่งออกจะนำผู้ประกอบการจากเมืองไทยมาโชว์สินค้าที่เมืองโจฮันเนสเบิร์กนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ค่ะงานแถลงข่าวครั้งนี้นะคะทางด้านของนายจักรบินบุตรชื่อนารมค่ะ อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายพาณิชย์ และนางรัญจนาไว้ใจนักธุรกิจเจ้าของร้านเพชร ไดมอนด์ซัพพลายค่ะ ก็ไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ และทางด้านของเชฟแบงค์สุภสินกังสดาน จากร้านพัดโบกกรุงพริทอเรีย ก็ไปทำอาหารไทยเลี้ยงผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
มาต่อกันที่สาระที่สองของเรากันบ้างนะครับ ไปกันที่สหรัฐอเมริกาครับ โดยในด้านของดร.ชัยยง สันจิพานนท์ เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีครับ ก็ได้ไปร่วมประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ สามสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วก็มีพิธีสมโภชเปิดอาคาร แปดสิบ ปีหลวงตาชี ณ วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ครับ ทางด้านของพระพรหมวชิรญาณกรรมการเถรสมาคม แล้วก็เจ้าอาวาสวัดยานาวา ก็ได้มีการมอบแบบจำลองวัดนวมินทราชูทิศเฉลิมพระเกียรติเมืองบอสตันไว้ให้ตั้งที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีด้วยครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะ พบคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับอาจารย์ขาบค่ะแห่งขาบสตูดิโอค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะทราบมาว่าอาจารย์เนี่ยคร่ำหวอดในการเขียนตำราอาหารเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ผมเริ่มต้นเขียนหนังสือเกี่ยวกับอาหารนะครับ
ค่ะ
เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว
อื ม
จาก สิบห้า ปีที่แล้วจนมาถึงตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็มีหนังสือที่เขียนมา
อืม
ประมาณ ยี่สิบ เล่มแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็หนังสือของผมเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาวต่างประเทศนะครับ ได้ส่งอีเมลมาบอกว่าควรจะส่งหนังสือไปประกวดตำราอาหารโลก
อืมค่ะ
นะครับเนี่ยมันจะมีวงการอยู่นะครับคุณโจ
อืม ค่ะ
ก็จะเรียกว่ากูมาน World Cookbook Award ที่ประเทศสเปนนะครับ
อืม ค่ะ อันนี้ได้รางวัลระดับอะไรคะ
ครับก็มันก็เป็นเวทีประกวด ตำราอาหารโลกคล้ายๆเทศกาลหนังเมืองคานอยู่ที่ฝรั่งเศสแต่ว่าอันนี้เป็นตำราอาหารโลกอยู่ที่ประเทศสเปน
อะค่ะ อืมค่ะ
ผมก็ส่งหนังสืออันเนี้ยไป
อืม ค่ะ
ประกวดปรากฏว่าตำราอาหารของผมเนี่ยได้รับรางวัลนะครับชนะเลิศของโลกนะครับ
อืม
สองเล่ม
อืม
และก็ได้รางวัล ดีเด่นอีกสิบหกรางวัล
โอ
นะครับ
้
ได้รับรางวัลติดต่อกันสี่ปีซ้อน
โอ
นะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือของมูลนิธิโครงการหลวงนะครับก็สวยงามนะครับดูเรียบง่าย
้ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็นหนังสือ Food and Travel Lao นะครับก็เป็นหนังสืออาหารล่าสำนักหลวงพระบางนะครับมีทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทย
อืม ค่ะโอ้เยอะมากเลยค่ะ
นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับของผู้ประกอบการธุรกิจอาหารนะครับและนอกจากนี้ก็จะเป็นนี่ฮะอันนี้ก็อยากนำเสนอเป็นเมนูร้านอาหารที่ผมทำให้ร้านอาหารในเมืองไทยนะครับ
ค่ะ อืม อืม โอ้น่าทานเลย ถือว่าเป็นความคิดที่ดีมาก แล้วก็เป็นบุคลากรของประเทศไทยที่สำคัญมากเลยค่ะ โดยเฉพาะตำราอาหารไทยนะคะ สำหรับวันนี้ทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ความยุ่งเหยิงต่างๆในสังคมเราทุกวันนี้ มีสาเหตุหลายประการ แต่สาเหตุหลักๆประการหนึ่งก็คือ การที่เราไม่ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลาย หรือการที่เราอยากจะให้คนทั้งโลกนั้นมาคิดมาเห็นมาเชื่อเหมือนกับที่เราเชื่อ และนั่นคือต้นตอของความยุ่งเหยิงวุ่นวายและการทะเลาะเบาะแว้ง ในทางพระพุทธศาสนาท่านบอกเอาไว้ว่า มนุษย์เรานั้นต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจ เราไม่สามารถจะบังคับบัญชาให้ทุกคนคิดเหมือนเราทั้งหมด เห็นเหมือนเราทั้งหมด เชื่อเหมือนเราทั้งหมด พระองค์ตรัสอุปมาไว้ว่าผืนแผ่นดินนั้นยังไม่เรียบร่ำเสมอกันฉันใด เราก็ไม่ควรปรารถนาจะให้คนทั้งโลกคิดเห็นเหมือนกันทั้งหมดฉันนั้น ทางที่ดีที่สุดไม่ใช่ไปบังคับ ไม่ใช่ไปพยายามให้ทุกคนเห็นเหมือนเราเชื่อเหมือนเรา แต่ทางที่ดีก็คือเราจะต้องยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลาย ในลักษณะยอมรับจุดต่างแล้วแสวงจุดร่วม จุดไหนที่ต่างก็ยอมรับ แต่จุดไหนที่เราจะพบกันได้ เราก็หยิบเอาจุดนั้นขึ้นมาพบกัน และนั่นจะทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ในโลกที่เต็มไปด้วยความแตกต่างและหลากหลาย
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้การทูตประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมก็ยังอยู่กับกงสุลบรรณาวังวิวัฒน์นะครับกงสุลประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่ท่านผู้ชมฝากถามเรื่องของการขอวีซ่าเข้าประเทศไทย
อืม
โดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนี้มันมีแล้วทำไมมันมีคนขอกันมากเหลือเกิน
คือตอนนี้แยกจำแนกคนที่ขอเป็นสองสองสองประเภทนะคือพวกหนึ่งก็คือคนไทย
ครับ ครับ
ที่มาอยู่อเมริกานะครับแล้วก็ได้หนังสือเดินทางอเมริกาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าจะกลับเมืองไทยเนี่ยใช้หนังสือเดินทางไทยเข้าประเทศไทยก็ได้
ครับ
ออกก็ได้เหมือนกันแต่เวลาเข้าอเมริกาเนี่ยต้องมาใช้หนังสือเดินทางอเมริกาเนี่ยมันวุ่นวายกันมากครับเพราะเดี๋ยวอเมริกา ตามสแตมป์อยู่ออกไปเมื่อไหร่ไม่มีพอมาเข้าคิวถูกโวยวายกันที่สนามบินอย่างสนามบินใหญ่ๆอย่าง แอล เอ เงี้ยคุณนำฤทธิ์
ครับ
เราโดนโวยวายเข้าไปเนี่ยหน้าเสียเดี๋ยวคนก็นึกว่าเราเป็นผู้ก่อการร้ายอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าคนไทยที่เนี่ยอยู่ที่นี่ ไม่ลำบากนะครับถ้ามาถ้าได้วีพาสปอร์ตอเมริกัน
ครับ
นะฮะก็แนะนำให้มาขอวีซ่าเข้าประเทศไทยเพราะว่าค่าวีซ่าเนี่ยไม่ใช่เข้าตัวผมนะเข้าหลวงสี่สิบเหรียญเท่านั้นเอง
ครับ
สี่สิบเหรียญต่อต่อหกสิบวันได้ tourist visa
ครับ
อันนั้นก็มีคนไทยที่มาขอเยอะเหมือนกันที่คนไทยที่ได้พาสปอร์ตอเมริกัน
แต่ว่า เดี๋ยวอธิบายนิดหนึ่งเรื่องการถือหนังสือเดินทางสองเล่มสองสัญชาติ
ฮะ
ของอเมริกัน ก็ถือได้คนไทยก็ถือได้
คือของอเมริกันเนี่ยเขากฎหมายเขาเขียนว่าเขาอนุญาตให้มีสองสัญชาติได้ถ้าประเทศนั้นคือประเทศที่อ่าประเทศที่เขาโอนสัญชาติไปเป็นอเมริกันน่ะไม่คัดค้าน
ครับ
ก็สามารถมีได้
ก็ของไทยไม่คัดค้าน
ของไทยก็ไม่คัดค้าน
ก็ถือสองเล่มได้
สองเล่มได้
แต่ว่ามาออกนอกประเทศเขา ก็ต้องใช้ของเขา
ของใช้พาสปอร์ตอเมริกันดีกว่าเพื่อไม่ให้เกิดสับสนใช้ไทยใช้ไทยบ้างอเมริกันบ้างวุ่นวาย
เอาไปว่า อย่างนี้ต้องอธิบายหน่อยเพราะคนคนคนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถือหนังสือเดินทางสองสัญชาติของอเมริกาเนี่ยพอถือจากอเมริกา
ฮะ ฮะ
ออกจากประเทศอเมริกาก็ใช้อเมริกาพอเข้าประเทศไทยก็ใช้ของประเทศไทยเพราะต้องการอยู่เกินหนึ่งเดือนใช่ไหมถ้าเขาใช้อเมริกานี่ก็อยู่ได้หนึ่งเดือน
ฮะ ไทย อ่า แล้วเวลาออกจาก หนึ่งเดือน
ใช่ไหมฮะก็ที่ทางสถานกงสุลเคยออกหนังสือแนะนำว่าถ้าออกจากอเมริกา
ใช่
ก็ใช้ของอเมริกาออกไปถ้าเข้าประเทศไทยก็ใช้ของประเทศไทย เข้าไป
ฮะ
แล้วออกจากประเทศไทยก็ใช้ของประเทศไทยออกมา
ออกมาแล้ว
แล้วพอเข้าของอเมริกาก็ใช้ของอเมริกาเข้าอเมริกา
ใช่ฮะ
อันนี้ถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องฮะ
ท่านผู้ชมที่ที่ฟังอยู่นะครับก็ติดตามที่ชมอยู่นะครับก็ ต้องเข้าใจอันนี้ด้วยเพราะถามกันมาเยอะเลย
ฮะ
อันนี้ในส่วนของแล้ว
ของคนไทย
ครับ
ที่แปลงชาติเป็นอเมริกันไปแล้ว
แต่บางคนที่ถ้า
ส่วน
ถ้าคนที่อยากใช้พาสปอร์ตอเมริกาก็ให้มาขอวีซ่า
ฮะ
ที่ประเทศที่สถานกงสุลเลย
ใช่ครับเราออก tourist visa ให้คนไทยอ่า
อายุ
สองเดือนนะครับสี่สิบเหรียญหรือว่าถ้าจะอยู่นานกว่าสองเดือนก็เราออกเป็น
สองเดือน ครับ
non-immigrant visa O
ครับ
อยู่ได้สามเดือนแปดสิบเหรียญ
ครับ
นะครับ
ก็นี่คิดว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็คงสบายใจในเรื่องนี้เข้าใจด้วยในส่วนไหนแล้วก็มีวีซ่าอีกอันนึงที่ขอมากกว่านี้คือวีซ่า education
ใช่ฮะวีซ่าสำหรับคนต่างชาติที่ขอเข้าไทยมากช่วงนี้ก็คือพวก education อย่างหนึ่งพวก ไปรักษาพยาบาล อย่างหนึ่งอันนี้เยอะนะฮะเพราะตอนนี้ ต้องยอมรับอย่างว่าในส่วนของ education เนี่ย คือหนึ่ง มหาวิทยาลัยที่นี่เนี่ยเขาจะกำหนดหลักสูตรว่า ให้ไป ฝึกงานหรือให้ไปเรียน คอร์สเพิ่มที่ต่างประเทศอะไรเงี้ย
ครับ
ก็สามารถที่เอามาเป็นเครดิตแล้วก็มามาจบสำเร็จการศึกษาที่นี่
ครับ
แล้วคนอเมริกันที่ แอล เอ เนี่ยหลายคนก็ จะชอบเดินทางไปประเทศไทยนะครับ
ครับ
นั่นเป็น education ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกพวกหนึ่งไปเรียนหนังสือที่เมืองไทยเลยซึ่งโอ้โหเยอะนะฮะเราอย่าอย่าคิดว่าน้อยนะบางทีเราก็ เราไม่ทราบว่าอยู่ในประเทศเราเนี่ยนะ การศึกษาของเราได้รับการยอมรับในสหรัฐมากขึ้น
ครับ
ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยนอกจากมหาวิทยาลัยของรัฐที่มีชื่อเสียงอย่างจุฬาธรรมศาสตร์แล้วก็มหาวิทยาลัย
เกษตรมหิดล
เกษตรมหิดลมหาวิทยาลัย ต่างจังหวัดก็อย่างมหาวิทยาลัยนเรศวรบูรพาเอแบคก็มีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มี
ในเอแบกก็มีฮะ ครับ มหา มหาลัยสยามก็มีครับไปเรียนถึงกับปีปริญญาเอกเลย
มีครับ มา ไปกันเยอะเลยทีนี้ไปกันเยอะนะฮะอันนี้คือวีซ่าประเภท education ซึ่งปีหนึ่งเยอะมาก
ครับ
เยอะกว่าที่ท่านผู้ชมจะคิดตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าเขาชอบมาเรียนแต่โอ้โหพอเราออกวีซ่าเราเห็นว่าเยอะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับขอขอต่ออีกตอนนะฮะ
ครับครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณกงสุลบรรณาวังวิวัฒน์นะครับกงสุลประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
Welcome to Thailand, boys!
Yay!
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มาถึงช่วงปฏิทินต่างแดนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนค่ะ
ใช่ครับ เริ่มกันที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ทางด้านของนายธนาทิพย์อุปัติสิงห์ครับ เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว พร้อมด้วยกับนางมนทิพย์ภริยา ก็ได้เป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงขอบคุณ นายคาซูฮิเดะฮิชิคาวะนะครับ เป็นอธิบดีกรมเอเชียตะวันออก กระทรวงต่างประเทศญี่ปุ่นครับ ที่มีการช่วยประสานงานการจัดการต้อนรับ และก็การเยือนระดับสูงของประเทศไทยอย่างดี ที่ทำเนียบเอกอัครราชทูตด้วยครับ
มาดูกันที่ปฏิทินที่สองนะคะกลับมาที่ประเทศไทยค่ะทางด้านของนางปัทมาสิงหราณอยุธยาค่ะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศณกรุงโรมประเทศอิตาลีค่ะร่วมต้อนรับนายกริเซอร์กัตมันสันนะคะประธานสมาคมเชฟโลกในโอกาสมาร่วมงานไทเฟก สองพันสิบสาม ที่เมืองทองธานีด้วยค่ะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านทางรายการของเรานะครับ ก็สามารถส่งกันเข้ามาได้ที่ email address thai overseas one at gmail dot com ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นั่นเองนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม พรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน